นี่ผมได้ทำการสั่งกล่องของขวัญมา เขาบอกว่าในกล่องเนี้ย จะมีเงินด้วย มีเงินด้วยแต่ละกล่องเนี่ยจะมีกี่บาทหรือจะได้ไม่ได้หรือจริงอย่างที่เขาบอกไหม ได้มาดูกันครับมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยเดี๋ยวอันนี้ครับอันนี้ผมจะรีวิวกล่องนี้ครับสีแดงกล่องขวัญสีแดงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีตั้งไหมมาเริ่มกันเลย กล่องแรกนะครับกล่องแรกกล่องแรกกล่องแรกมาลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้ นี่ครับโอ้โหได้ กันดั้มกับของเล่นครับแกดูเลย นี่ครับได้หุ่นกันดั้มมาครับกล่องเล็กนะครับ ได้หุ่นกันดั้มใส่ดาบไปเข้ากัน นี่ครับกล่องเล็กได้หุ่นกันดั้มครับ นี่ ได้นี่มาไม่มีได้เลยครับกล่องเล็กไม่มีได้เลย มาครับ กล่องเล็กเราไปแล้วเรามาเริ่มกล่องซ่องกันเลยไม่รอช้าครับ กล่องนี้จะได้ตั้งหรือไม่ได้มาดูกัน มาดูกันครับ ว่า นี่ครับได้เป็นสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์นี่ครับเอาไว้ติดหนังสือติดสมุดครับ สมัยวัยเด็กใครอาจจะเคยเล่นสติกเกอร์นี่วางไว้ก่อนนี่ยังมีเลยครับวางไว้ก่อน จะเป็นลูกแก้วครับ หนึ่งลูกลูกเบลเลอร์เลยดูดิ ลูกเบลเลอร์เลย ว้าว โอเคครับไม่มีได้เลยครับวางเปล่าเลย เนี่ยทำไว้ก่อน มาครับกล่องที่สามครับกล่องที่สาม มาลุ้นกันเหมือนเดิม ว้า ได้กันน้ำอีกแล้วครับ เมื่อเหลืออันนี้แต่คนละซี่กัน เดี๋ยววางไว้ก่อน ครับไม่มีได้นะครับกล่องนี้ ได้กันน้ำมาตัวหนึ่งนะตั้งไว้ก่อน กล่องต่อไปครับ รีวิวกันเลยชัดๆเลยครับชัดๆเลยชัดๆเลย ได้หรือไม่ได้มาดูกัน โอ้ได้หุ่นกันน้ำครับ แต่ว่าคนละแบบกันครับเมื่อกี้ แกะเลยแกะเลย นี่ครับนี่ได้หุ่นกันน้ำ แบบนี้ครับนี่ตั้งไว้ตรงนี้เลยโชว์ มีได้ไหมสีเลือไม่มีได้ครับวางเปล่า โอเคครับต่อไป มาครับ เรื่องเหมือนซองสีนี่ครับเป็นลายครับเป็นสีเรื่องครับมาดูกันว่ามันจะมีไหมเงินอย่างที่เขาบอก จะได้มามั้ง โอ้ โอ้นี่ครับทุกคนได้กระจกมา ดู ดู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  แกะกันเลย จ้าๆเลยได้ไหมเนี่ย ล่น นี่ทุกคนครับ นี่ได้กระจกมา เป็นกระจกแบบนี้ครับ นี่ วางไว้ เดี๋ยวยังมีอีกชิ้น อีกชิ้นจะเป็น การ์ดเอาวีครับนี่ดู การ์ดเอาวีครับ อุ้ยจะตัวนี้ก็สิบป่าวะนี่ครับการ์ดเกมครับ นี่ครับสองใบไม่มีเลยนะครับวางไว้ มาครับมาถึงกล่องเรื่องอีกอันหนึ่งครับ กล่องสีเรื่องอันหนึ่งมาดูกันว่าเราจะได้เลย เหมือนเดิมเลยครับ เป็นกระจก เหมือนเดิมเลย ผมจะไม่แกะนะมันเหมือนเดิมนะตั้งไว้ รายการ ว้าวนี่ดูครับ นี่ แต่คนละแบบกันครับนี่ได้มาแล้ว2 อัน 4 อัน 4 ใบ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยวางเปล่า ได้เลยครับเอานี่ครับกล่องต่อไปจะเป็นกล่องลายครับกล่องลายแบบนี้จะมาดูกันว่ามันจะมี ได้หรือไม่ได้แล้วมาลุ้นกัน เห็นไหมวะเนี่ย นี่ ไอ้นี่กับของเล่นกับ ลูกแก้วกับลูกแก้ว ดูดิเดี๋ยวนี่ผมแกะให้ดู นี่ของเล่นสมัยเด็กเลยนี่วัยเด็กเลยนี่ ใครหลายคนอาจจะเคยเล่นนี่ครับเขาใส่แบบนี้ ใส่พิษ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  ใส่พิษบอกน้อยกันว่าวัยเด็กเคยเล่น นี่ใส่อย่างใส่พิษใส่นี่ก่อน ถึงก็ใส่นี่ลงไปครับ ได้อะไม่ลงไปนี่ดูครับดู อ้าว ช่างมันนี่ครับก็เป็นประมาณนี้ กล่องละ10 บาทเนาะเอาเลยมากล่องซุ่ม โอเค เอามาครับมากล่องต่อไปครับกล่องต่อไป แบบลายเหมือน มาดูกัน รีวิวกันต่อเนื่องเลยโอ้โหพี่ซ้ำอีกแล้วครับ เฮ้ยซ้ำอีกแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้กันซ้ำ ลูกแก้วเหมือนเดิมครับ ลูกแก้ว2 ลูก มาถึง4 กล่องสุดท้ายครับ4 กล่องสุดท้ายจะเป็น กล่องของขวัญ EQ ครับ EQ มีหนังสีเขียวเลยสีเหลืองเดี๋ยวเรามาดูกัน4 กล่องสุดท้ายนี่ จะมีเงินอยู่ในนี้ไหม มาดูกัน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรนี่ ตัวอะไรอ่ะแกไม่ออกครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน อ๋อมันอยู่ในนี่ครับ น่าจะเอาไว้ แช่น้ำได้เลยถึงมันจะพองครับมันจะพองอยู่ในขวดมันจะลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ตั้งไว้ก่อน นี่จะได้การ์ดเหมือนเดิมครับได้การ์ดมาเหมือนเดิมนะ การ์ด2 ใบครับ ซึ่งก็ที่เลือกก็ไม่มีอะไรเลยครับวางเปล่า โอเคครับกล่องต่อไป รีวิวเราไม่ต้องรอช้าครับเสียเวลา ผมจะเตียให้ดูนะ ไม่มีอะไรแล้วข้างใน เหมือนเดิมครับได้การ์ด มาอีกแล้วครับ ไอ้นี่เมื่อกี้ตัวอะไรนะ น่าจะเป็นลิงครับ ลิงซึ่งไอ้ตัวนี้ได้มาเหมือนกัน เป็นลอดแก้วมัน โอ้ นี่ครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับนี่ไม่รู้ตัวอะไรครับดูครับนี่ดูกับสองตัวนี้ผมได้มาในลอดแก้วน่าจะเอาไว้สะสมหรือว่า เอาไว้แช่น้ำซึ่งมันจะพองตัวอยู่ในลอดนี่ ก็เป็นไปได้หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับมาถึงสองกล่องสุดท้ายครับ ได้เลยมามั่งหรือจะซ้ำอีกมาดูกัน นี่ผมลงทุนไปประมาณ ร้อยนิดๆนะ100 100 12 กล่อง100ก็ เหมือนเดิมอีกแล้วครับ มันเดิมอีกแล้วอะกับลูกแก้วสองลูกอะนี่จะเล่นดีดลูกแก้วได้แล้วเนี่ยนี่ลูกแก้วหลายลูกเลยเนี่ย ดูดิ ไม่มีอะไรครับนี่วางเปล่า กล่องต่อไปเลยครับมา กล่องสุดท้าย ถ่ายเพื่อน ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว ลูกแก้วอีกแล้ว
น่ากลัว
โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับก็มีหุ่นกันดั้มมีลูกแก้วซึ่งก็มีสติกเกอร์นี่ครับสติกเกอร์ไว้ติดเล่นติดกระเป๋าติดหนังสือได้นั่นก็มีการ์ด พวก เอาวีได้แบบนี้ซึ่งก็มี อะไรนี่เด็กไม่รู้อะไรกับรถน่าจะไว้สะสม ก็โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรกันเดี๋ยวจะเป็นรีวิวของกินหรือว่ารีวิวของเล่นรีวิวของพันอะไรก็ตามครับ ฝาก กด ไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณมากครับ bye.